ได้ได้
เอาสวัสดีครับผมก้าว Channel ครับผมวันนี้
ค่ะ
เรา ไปหาหอย
หอยที่หอยที่ล้างนั่นแหละหอยที่ล้างเมื่อวาน
อันนี้หอยหอยอะไรครับ หอยอะไรนะ
หอยไม่รู้ว่าหอยเชอรี่หอยโข่งหอยอะไรก็ไม่รู้ค่ะ
อืม หอยโข่งนั่นแหละ
อ่า
อ่าวันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับแค่นี้ครับ
มากินหอย
กินหอยมานี่
นี่น้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม ซีฟู้ดไงทำเองนะครับนี่ไม่ได้ซื้อเขาดิ ใช่ไหม เอาจัดไป
กินเลย จะลองกินดู
เผ็ดมากนะ เอาเอาอะไรมานั่งดิ จะได้สูงกว่านี้ เตี้ยเกิน
อืม
อืม นี่นะครับ พอดีเลยอยากกินพอดีเลยอันนี้หอยนี่มันหายากนะครับ ไม่หาง่ายๆครับ จัดไป เอา อืม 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 โอ้ สุดยอดมากสุดยอดมากครับสุดยอด <coughs> อือหือ อร่อยจริงๆครับแม่ไม่ไม่ได้พูดเล่นนะ
เอามือ เอามือเลยนะคะ
อืม แบบ
อืม
โอ้โห
เนื้อมันแน่นมันหวานมาก
สุดยอดเลยครับอืม นี่ถ้าสมมติเราอยากกินไปหาซื้อที่ไหนได้ มันหายากดิ ปกติหอยนี่มัน ขายตามตลาดนัดตามอะไรก็มีแต่ มีแต่ตามไอ้หอยอะไรหอยเชอรี่ใช่ไหม
อืม
อืมแต่หอยนี่มันหายากดิ หอยสีทองเลย อย่ามาแม่ เอา เอา อืมอืม อืม รสชาติได้เลยอ่ะ จะงานนะแม่บอมปูนมา อืมต้นหอมด้วย
โมน่ามุสิกยาว
อืมอืม อืมอร่อยเนอะ
ซีแบบทุ่มๆเลยแบบจะปาฮันเต้ ซีต้องเจอเลย
แล้วแล้วแต่ถนัดแต่พี่ชอบแบบนี้
บัวโดนน้ำจิ้มมาเลย
อืม มา อือหือ อืม กินผักชีตามทีหลัง อือหือ วันนี้นั่งกินยาวๆเลยครับผม พอดีของนี้ผมอยากกินมานานแล้วครับ อยากกินหอย หอยเป็น โอ้โห ไม่มีช้อนด้วยนะ จับมือเอาเนาะ
เอาช้อนไหมล่ะ
ไม่เป็นไรเนาะ อือหือ แตงกวา อือหือ อร่อยเยอะ ว่าจะพาลูกสาวมากินลูกสาวไปไหนไม่รู้ เดินทั้งวันไม่ยอมกลับบ้านกลับอะไร
ใหญ่เกิน
ไม่เกิน
เผ็ดอืม
อ้าว
ไปเอาช้อนมา
เอามา
กินยาก
อือหือ อืม อือหือ ชีครับผม อือหือ อืม อือหืออร่อย อร่อยจริงๆนะครับผมไม่ได้พูดเล่นนะ อืมฮะเอาช้อนมาหน่อยครับ คุณคุณแม่ มายำเลยดิ
เอาหันละครับ
อืม เผ็ดจริงๆเนี่ยทำเองดิ อือฮึ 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 อืม
เนี่ย
อืม
อืม
เนื้อแตกเลย เผ็ดนี่ พริกเกือบ พริกเกือบประมาณยี่สิบเมตรมั้ง
พริกก็ปลูกเองเป็นเป็นพริกธรรมชาติออร์แกนิก
ปลูกเองเป็น
ไม่มีสารเคมีอะไร
ไม่มีสารเคมีครับมือ แบบ
อันนี้ก็ปลูกเองค่ะ
ไม่ได้ฉีดฆ่าแมลงฆ่าอะไรนะครับ เอานี่ออก ยุตปุเวเจงไปแบบ ช่วงนี้ก็ปีใหม่พอดีเนาะใครที่เดินทางก็ขอให้ปลอดภัยนะครับ เอา อือฮึ
ทุ่มนะปี
อือ
ปีกร้อนเลย
อือฮึ
โอ้ เราจะเอ็มจะจะนี่
ฮะ
วิหาร
เผ็ดเดี๋ยว เรื่องเผ็ดไว้ใจผม เอาอันนี้เป็นตอนไปเลย ใส่น้ำจิ้มเยอะๆแล้วก็เตรียมอันนี้ ต้นหอม เอา อือหือ อืม
โอ้แม่โอ้บางคนให้ฮาร์คังนะ จะไงก็จะกันฮาร์ก็ฮาร์
ฮัลโหล อืม อืม ประมาณนี้อร่อย เนื้อมันแบบนุ่ม มันไม่แข็งเกินประมาณนี้
เว็บเอ็ม
เอง หวานเจี๊ยบ
จับเลย
อันนี้ถ้าบ้านในเลี้ยงก็ คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมไปซื้อครับ ไปช่วยอุดหนุนเนาะ คือผมอยากกินหอยแบบนี้แหละครับมันอร่อยดีนะครับ ถ้าบ้านใน เลี้ยงหอยเลี้ยงอะไรก็คอมเมนต์บอกได้ครับ ใส่เยอะดิ อือ กินไปอร่อยไปเนาะ
ว้า
นะครับ ถ้าของทะเลมันพี่ไม่ค่อยชอบนะของทะเล ถ้าแบบนี้ชอบชอบอยู่ นะครับ อือฮึ
ว้า
พอแล้วมั้งเนาะคลิปยาวแล้วเนาะ ก็ยัง
อืมแล้วแต่ เออแล้ว
ก็คลิปนี้ก็ เอาเอาไปเรื่อยๆก็ได้ ไม่เป็นไรเนาะ หายไป ใครที่ดูคลิปยาวๆนี้ก็ขอให้ร่ำรวย ถูกหวยรางวัลที่สอง ถ้าถูกจริงๆก็มาแบ่งด้วยเด้อ
อืม
แบ่งสัก เบียร์สองขวดประมาณนี้นะ เอา เอาคำใหญ่ๆเลย อยู่แบบทุ่มๆเลยบัด มุยเลย อือหือ
อ่า
อือหือ อีหยัง
เผ็ด
เผ็ดเผ็ดพี่ทำไง ของมันเผ็ดเนาะ ของอร่อยมันก็ต้องเผ็ดแบบนี้แหละ ใช่ไหม
ដាក់ទេសាមសិបជាងគ្រាប់ហ្នឹង
ฮะ ใส่เยอะพริกนี้มันเผ็ดอยู่แล้ว เอา งานจะงานเยอะไม่เอาปวดเนื้อมือไหน จองเสรเองนะจองสดเสรเอง
อืมชื่อเพอเหรอ
ก็ของมันอร่อยระบอกไปจะงาน อือ อือ
โอ้ยงั้นนะ
อือ อืม ดูหน้าตาครับ หับจุ่มเฮ้ยเกือบจะร้องไห้แล้วเผ็ด
ทำไมสระเฮ้ย
อืม อืม
ซูมมาไปเก่งไปกลองได้ค่ะ
อันนี้ เก็บไว้ให้ลูกมั้ง ลูก
ลุกขึ้นนะสิ
ไม่รู้เนาะ
มือซี่แต่พยายามตูดหอยจุ๊บอ่ะ อาจารย์ก็จะงานฮาร์ก็ฮาร์
ไหนมา เอาไว้แคบ ทำไมวะ เอามา
สมุตึกสมุหิฮะ
โอเคนี่แหละ ฮ่า จะไงเลยเต้ไม่เอาบางปูนเอ้ย
มาใส่ดิจ้ะ
ระบาดดีจะไงเลยเต้ดูดิ ใหญ่เบลอแล้วครับ
ใส่ดิแบบทุ่มๆเลย
สีทองนะ อ่า ของมันอร่อยมันก็ต้องเผ็ดแบบนี้ใช่ไหม
ตรัวติ่งของตลาด
มีไหม พี่ว่ามันหายากนะหอยแบบนี้
ไม่ใช่ ตัวติ่งของหอยเชอรี่อ่ะ
หอยเชอรี่มันมีอยู่ตามตลาดนัด
จริงแต่ซื้อไปมันแบบ เขาแช่ไว้นานไงมันไม่สด
มัน อันนี้สดๆเลยครับอันนี้
อันนี้แบบสดๆแล้วมันเนื้อมันหวานมาก
อันนี้ต้มเองนะครับ อ่า โอ้ เอา
ข้าวจั๊ว น่าเจี๊ยะ
อือฮึ
นี่หอยเชอรี่ค่ะ
หืม
นี่ดำๆเนี่ยไอหอยเชอรี่
อืม วันนี้ไม่ได้ลงคลิปเลยวันเนี้ย
วันนี้ก็ไปช่วยงานที่ศาลา
ไปช่วยงานช่วยอะไรก็ไม่มีเวลาจะลงคลิปเนาะ
ก็เริ่มเตรียมแล้วค่ะ มา มา อ่ะ
เอาคลิปหมดแล้ว เอาตัวนี้ ว่าไงอิ่มยังครับ อาทิรัก
อืม
อิ่มยังครับ
ยังไม่อิ่มแต่มันเผ็ด
เผ็ดอะไรพี่อยู่นี้เนาะ
พี่ฮอตเนาะ
เอา
เล่นนับตะเลตะเล
อือหือ
เคยอ่ะ ทุ่มครั้งนะ ใส่ทุ่ม ใส่บินแน่นๆเลยเป่งเป่งปรุงเป็น
อือหือ
เป่งเหมือดไปแล้วในตึกมันเคย โอ้ย